คุณเคยเห็นลุงม่าในมุมที่น่ารักแบบนี้ไหม บนรถบัสมีเด็กชายคนหนึ่งทำหน้าตลกใส่เขา เสี่ยวซุยตอบกลับแบบนี้ จากนั้นเด็กชายก็ทำเสียงเลียนแบบไดโนเสาร์อย่างตื่นเต้น ลุงม่าก็อ้าปากกว้างขึ้นทันที ทำท่าทางที่เกินจริงมากขึ้น เสี่ยวซุยโชว์แขนที่ใหญ่กว่าขาอย่างมั่นใจ แต่ไม่คาดคิดว่าเขาจะเผลอทำที่จับพัง ตอนนี้มันน่าอายจริงๆ เขาจึงต้องเงียบๆสังเกตสิ่งรอบข้าง อย่าให้ใครรู้ว่าเป็นเขาที่ทำ เพราะตอนนี้เขาแม้แต่ที่จับก็ยังไม่สามารถชดใช้ได้ แต่ใครจะคิดว่าเมื่อไม่นานมานี้เขาเป็นนักกีฬายกแขนอาชีพ ควรจะมีอนาคตที่สดใส ในการแข่งขันยกแขนใต้ดินที่อเมริกา ลุงม่าใช้พลังเหนือธรรมชาติ เคยได้รับเกียรติยศมากมาย แต่บางคนในอเมริกากลับไม่เชื่อ ว่าตนจะพ่ายแพ้ให้กับคนผิวเหลือง ก็เริ่มเล่นตุกติกใส่ร้ายเขา ต้องใช้ยาเสพติดแน่นอน ลุงม่าไม่สามารถทนต่อการเหยียดเชื้อชาติของคนผิวขาวได้ ดังนั้นในความโกรธ จึงใช้ความรุนแรงสั่งสอนฝ่ายตรงข้าม สุดท้ายทำให้เขาควรจะได้เข้าสู่สนามโอลิมปิก เขาถูกสมาคมอเมริกาถอดชื่อออก ทำให้ชีวิตการงานของเขาจบสิ้น เขาจึงต้องตกต่ำกลายเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในซูเปอร์มาร์เก็ต ทุกวันกัดแฮมเบอร์เกอร์ราคาถูกมองหน้าจอที่น่าเบื่อ ชีวิตดำเนินไปอย่างไร้จุดหมาย ความฝันโอลิมปิกในอดีตได้บอกลาเขาอย่างสิ้นเชิง แต่ในวันนั้นมีโทรศัพท์สายหนึ่ง กลับมาจุดประกายความหวังของเขาอีกครั้ง เพื่อนบอกเขาว่าที่เกาหลีมีการแข่งขันแขนกลกำลังจัดขึ้น แชมป์การแข่งขันในวัยรุ่นไม่เพียงแต่จะได้รับเงินรางวัลหนึ่งร้อยล้าน แต่ยังสามารถเป็นตัวแทนเกาหลีเข้าร่วมการแข่งขันระดับโลก เมื่อทราบข่าวนี้ทำให้ลุงม่าที่อยู่ไกลถึงอเมริกาตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ลุงม่าผู้แบกรับความฝันในอดีต เลือกกลับประเทศโดยไม่ลังเล ก่อนจะไปเขามองเหรียญทองที่เคยได้รับ สาบานในใจว่าจะต้องนำเกียรติยศของตนกลับมา พอลงจากสนามบินลุงม่าเริ่มมองหา รูปร่างของเพื่อนเสี่ยวซุย แต่กลับพบว่าเสี่ยวซุยมารับเขาด้วยรถสปอร์ต ดูเหมือนว่าชายคนนี้จะทำได้ดี โดยไม่รู้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถเช่าของเสี่ยวซุย ทำแบบนี้เพียงเพื่อคนหนึ่งคน พอไปถึงงานเลี้ยงที่บ้านคนอื่นก็เพื่อหาของกิน ลุงม่าแสดงสีหน้าที่เต็มไปด้วยความไม่รู้จะทำอย่างไร ในตอนกลางคืนเสี่ยวซุยยังจัดการเขา ให้เขาไปพักที่โมเทลราคาถูก ก็คิดว่าจะนอนดูทีวีสักพัก แต่พอเขากดรีโมทเตียงกลับเริ่มขยับ ตกใจจึงรีบกดปุ่มหยุด แต่กลับทำให้เตียงขยับเร็วขึ้น และในครั้งนี้ที่กลับประเทศเขายังมีความปรารถนาที่ยังไม่สมหวังหนึ่งอย่าง นั่นคือการหามารดาที่เคยทิ้งเขาไป อิงจากความทรงจำในวัยเด็ก เขาเผลอไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง โชคดีที่ได้สอบถามจากเพื่อนบ้านรอบๆ ในที่สุดเขาก็มาถึงบ้านของแม่ แต่พอถึงหน้าประตู เขาก็รู้สึกตื่นเต้นจนไม่กล้ากดกริ่ง เพิ่งตัดสินใจแน่วแน่ ขณะนั้นมีเด็กสองคนเดินเข้ามาข้างหลัง เห็นลุงม่าแข็งแรงขนาดนี้ยังคิดว่าเขาเป็นปีศาจ แต่ลุงม่าไม่มีโอกาสพูด ก็ถูกเสี่ยวซุยเรียกตัวไปด้วยโทรศัพท์ โดยไม่รู้เลยว่าสองเด็กน้อยนี้คือหลานของเขา การพบกันครั้งแรกลุงม่ามีท่าทางซื่อๆ ก็ทำให้พวกเขาประทับใจอย่างลึกซึ้ง หลังจากนั้นลุงม่าได้ถูกเสี่ยวซุยพาเข้าไปในคลับใต้ดิน ค่าใช้จ่ายในการฝึกซ้อมของลุงม่าถูกดูแลโดยซ่างเปียวทั้งหมด แต่เขายังไม่รู้ตัว ที่จริงเสี่ยวซุยได้วางแผนทุกอย่างกับซ่างเปียวเมื่อคืนแล้ว เสี่ยวซุยได้เปิดการแข่งขันแขนของลุงม่าให้ซ่างเปียวดู แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถควบคุมการชนะหรือแพ้ของลุงม่าได้ ถ้าหากเปิดเว็บไซต์การพนันในวงนอก นั่นจะต้องทำให้ได้เงินทองมากมาย ดังนั้นจึงต้องการเงินสนับสนุนจากซ่างเปียวอย่างเร่งด่วน ไม่ผิดหวังเมื่อซ่างเปียวได้ยินก็รู้สึกสนใจทันที และเพื่อทดสอบความสามารถของลุงม่า เขาก็เรียกคนมาขนโต๊ะแข่งกำลังแขนมาในทันที แล้วเรียกคนหัวล้านที่แข็งแกร่งที่สุดมา เพื่อประลองกับเขา แต่ไม่ว่าจะให้หัวล้านใช้แรงมากแค่ไหน เขาก็ยังถูกลุงมาเอาชนะได้อย่างง่ายดาย สร้างเปียวดูการแข่งขันไปด้วย และพูดกับคนรวยรุ่นใหม่ข้างๆ แสดงให้เห็นถึงความสามารถของลุงมา หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากคนรวยรุ่นใหม่ เพื่อทำเงินจากการเล่นพนันนอก คนรวยรุ่นใหม่ก็พอใจกับลุงมาเช่นกัน ลุงมาจึงมีสถานะสูงขึ้นอย่างมาก เขาได้เข้าพักในโรงแรมห้าดาวทันที สนุกสนานกับความสะดวกสบายที่ไม่เคยมีมาก่อน และยังไม่รู้ว่าเสี่ยวซุยกำลังใช้เขาหาเงินอยู่ ตอนเย็นเสี่ยวซุยเปิดปากพูดว่า จี เอ หวังว่าเขาจะสามารถแพ้ในแมตช์ที่สอง ไม่คาดคิดว่าลุงมาจะลังเลอยู่สักพัก แล้วก็ยอมรับทันที เข้าใจว่าถ้าได้เงินมาอย่างน้อยก็ต้องทำการยอมแพ้บ้าง ดังนั้นในแมตช์แรกเขาจึงต้องชนะ แต่ไม่คาดคิดว่าในแมตช์แรกคู่ต่อสู้ กลับเป็นชายร่างใหญ่สูงสองเมตร มองดูร่างกายที่น่าทึ่งของเขา เสี่ยวซุยไม่สามารถไม่กังวลเกี่ยวกับลุงมาได้ เตือนลุงมาว่าต้องชนะในแมตช์แรกให้ได้ อย่างไรก็ตามลุงมากลับมีสีหน้าสงบ ไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น ชายร่างใหญ่ใช้กำลังทั้งหมดเพื่อพยายามเอาชนะเขา แต่เขากลับหน้าตาแดงก่ำ ส่วนลุงมายังคงยืนหยัดไม่ล้ม ในขณะนั้นลุงมาก็รู้สึกเบื่อหน่าย เพียงแค่ใช้แรงเบาๆเขาก็พลิกชายร่างใหญ่ไปได้ในทันที สุดท้ายในเสียงเชียร์ของผู้คน ชนะได้อย่างง่ายดาย ขณะนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา แต่ไม่คาดคิดว่าสร้างเปียวจะเดินเข้าไปทำร้ายเธอทันที ฉากนี้ดึงดูดความสนใจของลุงมา เมื่อเห็นสร้างเปียวรังแกผู้หญิง ลุงมารู้สึกโกรธจนไฟในใจลุกโชนขึ้นทันที ที่แท้เมื่อลุงมากลับไปบ้านแม่อีกครั้ง เขาก็ได้พบกับเด็กสองคนที่กำลังไปโรงเรียน แม้ว่าเขาจะพยายามหลบซ่อน แต่ก็ยังถูกเด็กหญิงคนหนึ่งพบ สุดท้ายเขายืนยันว่าเด็กสองคนคือหลานของเขา ซึ่งเป็นลูกของน้องสาวที่เขาไม่เคยพบมาก่อน ดังนั้นเขาจึงเริ่มสังเกตน้องสาวอย่างเงียบๆ ลุงมาที่รู้สึกตื่นเต้นซ่อนตัวอยู่ในมุมอย่างวิตกกังวล เขาคิดว่าจะหาจังหวะเพื่อพบกับน้องสาว แต่ในขณะที่เขากำลังรวบรวมความกล้าเข้าไป เขาก็ถูกเสี่ยวซุยพบเข้า เพื่อปกปิดความลับในใจของเขา เขาจึงต้องเลือกวันใหม่เพื่อพบกันอีกครั้ง แต่เขาไม่รู้ว่าน้องสาวก็สังเกตเห็นเขาแล้ว เมื่อเห็นน้องสาวถูกกลั่นแกล้ง เขาจึงตัดสินใจในเกมที่ควรจะแพ้ครั้งที่สอง เขาใช้ความพยายามทั้งหมดเพื่อเอาชนะคู่แข่ง การกระทำนี้ทำให้สร้างเปียวเสียเงินไปมาก เขาโกรธจนเดินเข้าไปถามทันที ผลคือถูกลุงมาใช้มือเดียวจัดการ จนถูกผลักไปข้างๆ ดังนั้นการกระทำที่ขาดความระมัดระวังของเขาทำให้สร้างเปียวโกรธจัด สุดท้ายกระเป๋าของทั้งสองคนถูกโยนออกมาอย่างไร้ความปราณี เสี่ยวซุยที่ไม่ยอมแพ้ลุกขึ้นขอร้องสร้างเปียวให้ใจดี ผลที่ได้กลับเป็นการถูกสร้างเปียวตีอย่างหนัก เขาที่กำลังหงุดหงิดไม่มีที่ระบายจึงลงมืออย่างไม่ปราณี เสี่ยวซุยจึงได้แต่ก้มตัวนั่งอยู่ที่นั่นอย่างเจ็บปวด ในช่วงวิกฤตลุงมาได้ยินเสียงและรีบกลับมา เมื่อเห็นเพื่อนถูกตีเขาก็โกรธจัดทันที เขาไม่พูดอะไรเดินเข้าไปสั่งสอนลูกน้องไปหลายคน ถึงแม้คนตรงข้ามจะมากมายเขาก็ไม่รู้สึกเสียเปรียบเลย เมื่อเห็นน้องๆถูกตีจนสลบสลาย สร้างเปียวจึงต้องส่งนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดออกมา ผลก็คือคนนี้ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของลุงมา แค่ไม่กี่ทีก็เหมือนกับลูกไก่ ถูกลุงมากดไว้ที่มุมกำแพง น้องสาวเห็นเหตุการณ์นี้จึงรีบเข้ามาห้าม ขอร้องสร้างเปียวให้เมตตาปล่อยพวกเขาไป แต่กลับถูกสร้างเปียวผลักลงไปที่พื้น ถึงขั้นวางแผนจะใช้ไม้เท้าทุบเธอ โชคดีที่ในช่วงวิกฤตลุงมาได้หยุดเขาไว้ได้อีกครั้ง ในขณะนั้นตำรวจตรวจก็รีบมาที่นี่ สร้างเปียวเห็นดังนั้นก็รีบใส่ร้ายว่าลุงมาเป็นคนทำร้าย แล้วใช้ข้ออ้างหามารดาเป็นเหตุผลหนีไปอย่างรวดเร็ว สุดท้ายลุงมาถูกพาไปที่สถานีตำรวจ เสี่ยวซุยรีบอธิบายว่าลุงมาเป็นแชมป์การแข่งขันแขนกลที่มาจากอเมริกา อย่างไรก็ตามตำรวจไม่ยอมเชื่อ ผลก็คือฉากนี้ก็เกิดขึ้น สู้เต็มที่เลย ว้าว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 แต่ถึงแม้ลุงมาจะแสดงความสามารถสถานีตำรวจยังคงต้องสอบสวนให้ชัดเจนต้องรู้ตัวตนของเขาก่อนถึงจะปล่อยตัวโชคดีที่ในขณะนั้นน้องสาวพาเด็กๆมาที่สถานีตำรวจเด็กหญิงวิ่งเข้ามาเรียกว่าลุงแล้วก็มากอดกับลุงมาสุดท้ายในสายตาที่ประหลาดใจของลุงมาน้องสาวหยิบรูปภาพออกมาอธิบายทุกอย่างกับตำรวจที่แท้ตั้งแต่ลุงมามาที่นี่ครั้งแรกน้องสาวก็เห็นลุงมาเมื่อเห็นรูปในของที่ระลึกของแม่เธอก็เริ่มเดาได้ถึงทุกอย่างบวกกับวันนี้ลุงมาก็ปกป้องเธอโดยไม่สนอันตรายดังนั้นน้องสาวจึงยืนยันตัวตนของเขาและหลังจากนั้นลุงมาก็เฟลลี่เข้าใจที่แท้แม่ของเขาเสียชีวิตจากโรคร้ายเมื่อปีที่แล้วในฐานะน้องสาวของแม่เลี้ยงเดี่ยวตอนนี้เธอเลี้ยงลูกสองคนอยู่คนเดียวลุงมารู้สึกเศร้าใจขึ้นมาทันทีสุดท้ายทั้งสองคนได้รับการปล่อยตัวโดยไม่มีความผิดด้วยความช่วยเหลือของน้องสาวแต่ตอนนี้ทั้งสองคนกลับไม่มีที่ไปเสี่ยวซ้วยจึงเสนอให้ไปพักที่บ้านน้องสาวสักระยะชั่วขณะนั้นลุงมารู้สึกอึดอัดและคิดจะปฏิเสธแต่มือเล็กๆของหลานสาวกลับจับเขาไว้แน่นสุดท้ายด้วยการเชิญชวนอย่างอบอุ่นหัวใจของลุงมาก็อ่อนลงและหลานชายทั้งสองคนก็รู้สึกอยากรู้อยากเห็นกับชายร่างใหญ่ที่มาถึงลุงก็รู้สึกอยากรู้อยากเห็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งมือใหญ่ของเขาตอนเที่ยงเมื่อหลานชายต้องการเข้าห้องน้ำปรากฏว่าประตูถูกล็อกจากด้านในไม่คาดคิดว่าลุงมาจะถอดประตูทั้งบานออกด้วยมือเปล่าเขาได้ถอดมันออกมาฉากนี้ทำให้หลานชายตกใจจนทำให้เขาเรอออกมาปุ๋ยมองดูหลานชายที่น่ารักทั้งสองคนลุงมาแทบจะใจอ่อนกับสองคนนี้แล้วในขณะเดียวกันการมาของเขาก็ทำให้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของบ้านหลังนี้ในฐานะที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่อ่อนแอมีเด็กแว้นหลายคนที่มารวมตัวกันที่หน้าบ้านของเธอเพื่อสูบบุหรี่แต่ทุกครั้งที่เธอเข้ามาห้ามก็ไม่ได้ผลลุงมาได้ยินเสียงจึงรีบเดินเข้ามารูปร่างที่ใหญ่โตนี้ดูเหมือนจะมีความรู้สึกกดดันที่มองไม่เห็นเด็กแว้นบางคนทันใดนั้นก็หมดความกล้าหาญหลังจากขอโทษก็รีบหนีไปอย่างอับอายและเมื่อมีลุงมาเป็นกำลังใจทำให้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นมากแต่ในที่สุดก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้มาหลายปีจึงหลีกเลี่ยงความรู้สึกแปลกแยกไม่ได้ลุงมาเข้าใจว่าเขาไม่สามารถอยู่ที่นี่ตลอดไปแต่ในขณะที่เขากำลังเก็บกระเป๋าเตรียมตัวจะไปเขากลับเห็นเด็กแว้นสองคนที่นั่งเฝ้าอยู่ใกล้ๆพอเข้าไปถามก็รู้ว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อทวงหนี้เขาแสดงออกอย่างไม่อดทนว่าลูกอยู่ที่บ้านให้ทั้งสองคนรีบไปแต่มีคนหนึ่งไม่ยอมและยังจะอยู่ที่นี่ไม่ไปเมื่อเห็นลุงมาเดินมาคนที่มีปัญหายังอยากยื่นมือไปสั่งสอนเขาสักทีผลคือเขากลับถูกลุงมาสั่งสอนแทนจากนั้นก็ผลักอีกคนออกไปเขาเตือนอย่างสงบว่าถ้าพวกคุณกล้ามาที่นี่อีกผมจะตีพวกคุณทุกครั้งที่เจอหลานชายสองคนเห็นฉากนี้ก็หัวเราะอย่างมีความสุขแล้วก็โบกมือให้ลุงมาไปบ้านดูเหมือนว่าเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวน้องสาวลุงมาจึงต้องอยู่ที่นี่ต่อไปตั้งแต่นั้นมาเขาก็เริ่มหมวดดูแลเด็กตอนกลางวันทำอาหารให้หลานชายตอนกลางคืนก็กล่อมให้พวกเขานอนเวลาว่างก็ฝึกแขนที่หน้าประตูและตั้งแต่เขาอยู่ที่นี่คนที่มาทวงหนี้ก็ไม่กล้าเข้ามาในบ้านอีกเลยเพียงแค่เห็นเขาก็จะโค้งคำนับขอโทษแล้วก็หนีไปอย่างอับอายการมาของลุงมาได้มอบให้กับบ้านนี้ความรู้สึกปลอดภัยที่หายไปนานและเขาที่ไม่เคยสัมผัสความรักในครอบครัวก็เริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นของบ้านในวันหยุดสุดสัปดาห์เขายังจะตั้งใจทำเบอร์เกอร์ให้ทั้งสองคนแต่เมื่อสองหลานกัดเข้าไปก็พบว่ารสชาตินี้ไม่ต่างจากอาวุธชีวภาพไปกินข้างนอก ก็แบบนี้ลุงมาที่ไม่มีเงินจึงเลียนแบบเสี่ยวซุยพาหลานสองคนไปที่งานเลี้ยงของคนรวย กินและดื่มอย่างสนุกสนาน เด็กน้อยสองสามคนก็เริ่มชอบลุงคนนี้มากขึ้น ไม่เห็นมีใครพูดว่าเขาหน้าตาเหมือนกอริลลา หลานสาวรีบพูดว่า ลุงของฉันแค่หน้าตาไม่ดีเท่านั้น ได้ยินคำนี้ลุงมาก็พูดไม่ออกทันที ตอนกลางคืนเสี่ยวซุยก็มีความคิดใหม่ เขาชักชวนลุงมาให้ไปปูซานเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันแขนกล กลัวว่าลุงมาจะไม่ยอม ยังใช้เบอร์เกอร์ซื้อใจหลานๆได้ ก็แบบนี้หลานๆก็โอบกอดลุง สองชวนเขาไปเข้าร่วมการแข่งขัน ลุงมาไม่มีทางเลือกจึงต้องตอบรับ แต่ในวันถัดมาที่มาถึงปูซานรู้ การแข่งขันที่พูดกันไว้เป็นเพียงการแสดงเพื่อการกุศล แต่ผู้เข้าร่วมมีแชมป์แขนกลคนก่อน เมื่อมาถึงช่วงที่เข้มข้น เสี่ยวซุยไม่ลืมที่จะให้กล้อง จับภาพครอบครัวน้องสาวที่กำลังเชียร์ ฝั่งนี้แชมป์แขนกลคนก่อน แม้จะมีความสามารถไม่ธรรมดาเช่นกัน แต่ยังคงแพ้ให้กับพลังที่แข็งแกร่งกว่าของลุงมา และในสายตาของหลานทั้งสอง ลุงคือซูเปอร์ฮีโร่ที่เก่งกาจแต่เขาก็มีช่วงที่ขี้ขลาดเหมือนกัน เมื่อเห็นปลาหมึกที่ยังขยับอยู่ ลุงมาแค่รู้สึกคลื่นไส้ แต่ภายใต้การเชิญชวนอย่างกระตือรือร้นของหลานสาว สิ่งที่เขาไม่อยากกินก็จะไม่ปฏิเสธ ไม่นานพวกเขาก็จมอยู่ในบรรยากาศแห่งความสุข น้องสาวมองดูลุงมาเล่นกับเด็กๆ ในใจรู้สึกถึงความสุขที่หายไปนาน แต่เธอก็ยังมีความลับที่ซ่อนอยู่ ดังนั้นในคืนหนึ่งเธอจึงไปหาลุงมาที่นั่งดื่มอยู่ที่ชายหาด เตือนเขาว่าควรไปเยี่ยมหลุมศพของแม่หรือไม่ อย่างไรก็ตามลุงมากลับปฏิเสธทันที น้องสาวเข้าใจว่าลุงมายังรู้สึกถูกแม่ทอดทิ้ง เก็บความแค้นไว้ในใจ จนถึงวันถัดมา เรื่องราวของลุงมาถูกนำเสนอในข่าว ที่แท้เสี่ยวซุยได้วางแผนกับนักข่าวไว้ล่วงหน้า เป้าหมายที่เขาให้ลุงมามาที่นี่เพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน คือเพื่อให้ได้รับการเปิดเผยจากสถานีโทรทัศน์ เพื่อที่จะได้รับการสนับสนุน ลุงมาถูกเลี้ยงดูโดยคู่สามีภรรยาชาวอเมริกันตั้งแต่เด็ก ผลคือไม่กี่ปีต่อมาพ่อแม่บุญธรรมเสียชีวิตอย่างไม่คาดคิด เขาที่ไม่มีที่พึ่งมักถูกกลั่นแกล้งอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้ถูกกลั่นแกล้งเขาจึงกลายเป็น นักกีฬาชิงแชมป์แขนกล และคว้าแชมป์การแข่งขันระดับนานาชาติได้อย่างง่ายดาย แต่กลับถูกกล่าวหาว่ามีการเหยียดเชื้อชาติ โดยสมาคมแขนกลอเมริกาจึงถูกตัดชื่อออก การกลับประเทศเพื่อแข่งขันเป็นทางเดียวที่เขาจะไล่ตามความฝันในการเป็นแชมป์ เรื่องราวของลุงมาได้ดึงดูดความสนใจจากผู้คนจำนวนมาก และเมื่อได้รับการสนับสนุนที่ต้องการแล้ว ก็จะได้พักฟื้นและเตรียมตัวสำหรับการแข่งขัน วันถัดมาเสี่ยวซุยพาลุงมาไปที่คลินิกแพทย์แผนจีนเพื่อรักษา ที่แท้เมื่อครั้งที่เขาปกป้องน้องสาว ลุงมาเผลอทำให้ข้อมือบาดเจ็บ แต่ลุงมากลับไม่เข้าใจว่าทำไมข้อมือที่บาดเจ็บ ทำไมหมอถึงต้องฉีดยาเขาที่หัวมากมายขนาดนี้ วิธีการรักษาที่แปลกประหลาดนี้ทำให้ลุงมาเกิดความสับสน ขณะนั้นเสี่ยวซุยได้รับโทรศัพท์สายหนึ่ง จึงรีบออกไป ลุงมาเห็นว่าเขาต้องมีเรื่องในใจแน่ๆ ดังนั้นในตอนกลางคืนเขาจึงตามเสี่ยวซุยไปอย่างเงียบๆ แต่กลับถูกพ่อของเสี่ยวซุยจับได้คาหนังคาเขา ชั่วขณะหนึ่งยังเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นโจรทวงหนี้ ลุงมาคิดว่าจะอธิบาย แต่กลับอารมณ์ร้อนจนไม่สามารถฟังได้เลย จนกระทั่งเสี่ยวซุยอธิบายจึงคลี่คลายความเข้าใจผิด หลังจากนั้นลุงมารู้ว่าแท้จริงแล้วพ่อของเสี่ยวซุยทำธุรกิจ ถูกหักหลังโดยหุ้นส่วน ไม่เพียงแต่ล้มละลายยังมีหนี้สินมากมาย เพื่อชดใช้หนี้ให้พ่อ เสี่ยวซุยจึงทำงานหนักเพื่อหาเงิน ดังนั้นเหมือนกับลุงมา พวกเขาต้องการใช้การแข่งขันครั้งนี้เป็นโอกาสในการพลิกชีวิต กลับบ้านหลังจากนั้น ลุงมาโดยบังเอิญได้รู้ว่าแม่ของเขา วีในช่วงชีวิตของเธอเขียนไดอารี่ทุกวัน ดังนั้นเขาจึงเข้าสู่ระบบอีเมลของแม่ ออกไปข้างนอกและเริ่มเปิดดู จากเนื้อหาเขาก็ได้รู้ในที่สุด ความจริงที่แม่ซ่อนเอาไว้นานหลายปี ที่แท้ในวัยเด็กแม่ไม่ได้ตั้งใจทอดทิ้งเขา แต่เป็นเพราะเขาเจ็บป่วยหนักในวัยเด็ก แต่ความยากจนและความสิ้นหวังทำให้แม่ไม่มีทางเลือก ดังนั้นจึงมอบเขาให้กับคู่สามีภรรยาชาวอเมริกัน แม่ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในความรู้สึกผิดและความคิดถึง และน้องสาวจริงๆแล้วก็ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับเขา เธอเป็นเพียงผู้เช่าของแม่ในตอนนั้น แม่เห็นว่าเธอน่าสงสารและมีลูกสองคน ดังนั้นจึงรับพวกเขาเข้ามา ในชีวิตต่อมาพวกเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และทำให้บ้านที่แตกสลายนี้มีความอบอุ่นเล็กน้อย ขณะนี้ลุงม่าในที่สุดก็เข้าใจว่าการทอดทิ้งของแม่ไม่ได้ไร้ความรู้สึก แต่เป็นความรักที่หนักหน่วงต่อเขา ดังนั้นวันถัดไปก่อนที่จะออกไปกับน้องสาว จึงไปที่สุสานของแม่เพื่อไหว้ พอถึงที่เสี่ยวซุยก็พาลูกๆไป เพื่อให้ทั้งสองมีพื้นที่พูดคุย ยืนอยู่หน้าหินหลุมศพที่เย็นเฉียบนี้ ลุงม่าในใจรู้สึกหลากหลาย ราวกับได้รู้จักกับคนที่อยู่เคียงข้างเขาเป็นครั้งแรก น้องสาวที่ได้พบกันอีกครั้ง เพราะความจริงเมื่อถูกเปิดเผย ความสัมพันธ์นี้ก็จะประกาศว่าใกล้จะจากไป ในความผิดหวังเงาของลุงม่าค่อยๆห่างออกไปตามความมืดที่เข้ามา ดวงตาของน้องสาวก็เริ่มมีน้ำตา แต่ลุงม่าก็ไม่รู้ว่า แม้จะไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด แม่ก็ยังถือว่าน้องสาวเป็นคนในครอบครัว จนกระทั่งแม่เสียชีวิตก็ยังสั่งให้เขาหาพี่ชายให้ได้ แล้วให้เขาพูดคำว่าขอโทษแทนตัวเอง เช้าวันถัดมาลุงม่าก็เก็บกระเป๋าแล้ว จากไปโดยไม่บอกลา และเข้าใจว่าเขาไม่สามารถหมดหวังได้อีกต่อไป เขาตื่นตอนสี่โมงเช้าทุกวัน เริ่มออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันแขนในอีกหนึ่งสัปดาห์ ดัมเบลหนัก สองร้อย ปอนด์ยกขึ้นก็ยกขึ้น น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นก็เพิ่มขึ้นทุกวัน ในการฝึกซ้อมที่เหมือนนรกวันแล้ววันเล่า แขนเทพกิเลนที่แข็งแกร่งที่สุดในคาบสมุทรได้ฟื้นคืนอีกครั้ง ในโรงงานร้างนั้นมีรถยนต์ออฟโรดหนักสามตัน ตกลงสู่พื้นอย่างหนัก พลังอันยิ่งใหญ่ก็เฟนลีได้ฝึกฝนสำเร็จ วันแข่งขันกำลังจะมาถึงในไม่ช้า นี่คือการแข่งขันแขนที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนล้วนเป็นยอดฝีมือ ในขณะนี้คู่ต่อสู้ของลุงม่าไม่เพียงแต่มีของปีที่แล้ว แชมป์เก่าที่ป้องกันตำแหน่ง ยังมีที่ถูกเรียกว่าปีศาจคือเหล็กเขี้ยว ทุกครั้งที่แข่งขันเขาจะวางอิฐไว้ข้างๆ คู่ต่อสู้ที่เผชิญหน้ากับเขาทุกคนไม่มีข้อยกเว้น ข้อมือของพวกเขาทุกคนถูกกดจนหัก และเพื่อที่จะคว้าแชมป์อย่างราบรื่น เหล็กเขี้ยวได้ฉีดยาเสพติดอย่างลับๆในช่วงนี้ ในระหว่างการแข่งขันไม่เพียงแต่ไม่รู้สึกเจ็บ แม้แต่พลังยังสามารถเพิ่มขึ้นหลายเท่าในเวลาอันสั้น ก่อนการแข่งขันนักข่าวได้มาสัมภาษณ์โดยเฉพาะ ถามลุงม่าว่ามีใครมาด้วย หรือมีอะไรอยากบอกครอบครัวไหม แต่เรื่องนี้ก็ทำให้ลุงม่ารู้สึกเจ็บปวด เพราะเขาก็ไม่แน่ใจว่าน้องสาวและหลานๆของเขา ยังถือว่าเป็นครอบครัวของเขาหรือไม่ จากนั้นนักกีฬาได้จับคู่แข่งขันกันเป็นคู่ๆ การแข่งขันก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ลุงม่าใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เอาชนะคู่แข่งอย่างต่อเนื่อง เข้าสู่ สิบหก คนสุดท้าย ขณะที่อีกด้านหนึ่งไทเย่ก็แข็งแกร่งไม่แพ้กัน เขาเอาชนะคู่แข่งทุกคนได้อย่างง่ายดาย แต่ในการแข่งขันครั้งถัดไปลุงม่าเกิดเหตุไม่คาดคิด เพราะการฟาวล์ที่ตั้งใจของคู่แข่งทำให้ข้อมือของเขาได้รับบาดเจ็บ ในช่วงพักครึ่ง ลุงม่าสามารถทำได้เพียงพ่นสเปรย์ป้องกันอย่างต่อเนื่อง ขณะนั้นเสี่ยวซุยเดินเข้ามาและแนะนำให้เขายอมแพ้การแข่งขัน ที่แท้เมื่อสักครู่ซ่างเปียวได้ส่งคนไปหาเสี่ยวซุยเสนอเงินสดหนึ่งร้อยล้าน เพื่อให้พวกเขายอมแพ้การแข่งขัน เสี่ยวซุยที่ตั้งใจจะปฏิเสธในตอนแรก สุดท้ายเขาก็รู้สึกหวั่นไหว ถ้าเขามีเงินเหล่านี้เขาก็จะสามารถใช้หนี้ให้พ่อได้ แต่ใครจะคิดว่าลุงมาเผชิญกับการล่อลวง เขายังคงยืนยันที่จะเข้าร่วม เพราะเขาเคยสัญญากับหลานชายสองคน จะต้องคว้าแชมป์ให้ได้ นี่ไม่ใช่แค่คำมั่นสัญญาของเขาต่อเด็กๆ แต่ยังเป็นโอกาสสุดท้ายในชีวิตของเขา ในรอบรองชนะเลิศลุงมาได้พบกับแชมป์เก่า แต่เมื่อการแข่งขันเริ่มต้น สองคนที่แข็งแกร่งเกิดการหลุดมือ อาการบาดเจ็บที่ข้อมือของลุงมาทำให้เขาเหงื่อท่วมตัว และเมื่อหลุดมือทั้งสองคนต้องผูกมือ เพื่อดำเนินการแข่งขันต่อไป หนึ่งคือแชมป์เก่า อีกหนึ่งคือม้ามืดที่แข็งแกร่งที่สุด สองสุดยอดราชาแห่งจุดสูงสุดร่วมกันใช้พลัง พลังอันแข็งแกร่งนั้นถึงกับทำให้มือผูกขาดขาด ผู้ชมทั้งสนามต่างตกตะลึง การแข่งขันแบบนี้แม้แต่ผู้ดำเนินรายการก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อน ถึงอย่างนั้นการแข่งขันก็ยังดำเนินต่อไป ลุงมายังคงยืดเยื้อกับคู่ต่อสู้เป็นเวลานาน และยังคงไม่สามารถแยกออกจากกันได้ แชมป์เก่าที่ยืนหยัดด้วยเทคนิคที่ชาญฉลาด ในขณะนั้นลุงมาไม่สามารถไม่คิดถึง สัญญาที่มีต่อน้องชายตัวน้อย ในทันทีเขารู้สึกว่าพลังของเขาแตกออก สุดท้ายเขาชนะแชมป์เก่าและเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ทำให้ผู้ชมด้านล่างส่งเสียงเชียร์อย่างสนุกสนาน ในช่วงเวลานี้แม้แต่เสี่ยวซวย ก็ถูกสายตาที่เต็มไปด้วยความปรารถนาของลุงมาดึงดูด มาที่หลังเวทีและไม่ลังเลที่จะคุกเข่าขอร้องสร้างเปียวให้คืนเงินเหล่านี้ เมื่อถึงที่ลุงมาไม่ลังเลแม้แต่น้อย สายตาที่มั่นคงประกาศว่าเขาจะไม่ถอนตัวจากการแข่งขัน ยกมือขึ้นแล้วปัดสร้างเปียวออกไป หันหลังแล้วดึงเสี่ยวซวยที่คุกเข่าลงบนพื้นขึ้น ทั้งสองคนอยู่ท่ามกลางเสียงเชียร์ของผู้คนรอบข้าง มาถึงรอบสุดท้ายของการแข่งขัน สิ่งที่ไม่คาดคิดคือมันยังรวมถึง เสียงเชียร์ของน้องชายสองคน ที่แท้เด็กทั้งสองรู้ว่าลุงจะเข้าร่วมการแข่งขัน ไม่ลังเลที่จะนั่งรถมาที่นี่ในคืนเดียวเพื่อเชียร์เขา แม้กระทั่งนำเหรียญรางวัลของเขามาด้วย นี่คือเหรียญแชมป์เหรียญแรกในอาชีพของลุงมาสำหรับเขามันมีความหมายอย่างยิ่ง หลังจากรวบรวมกำลังลุงมาก็เดินขึ้นเวทีอย่างช้าๆ เตรียมพร้อมที่จะทำเต็มที่ และคู่ต่อสู้ของเขา ก็คือคนที่ถูกเรียกว่าปีศาจไอ้ฟันเหล็ก จับมือกันอย่างเป็นมิตรก่อนการแข่งขัน แต่กลับถูกไอ้ฟันเหล็กผลักออกไป เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการลุงมา ก็แสดงให้เห็นถึงพลังที่น่าทึ่ง แต่ไม่คาดคิดว่าไอ้ฟันเหล็กจะใช้กลอุบายเมื่อไม่สามารถเอาชนะได้ เขาจงใจปล่อยมือแล้วใช้แรงดึงให้ขาด นิ้วหัวแม่มือของลุงมา แม้ว่าอาการบาดเจ็บจะหนักขึ้นลุงมาก็ไม่ยอมแพ้ กัดฟันแน่นและกลับมาสู้กับไอ้ฟันเหล็กอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขากลับตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ ความเจ็บปวดทำให้เขาแทบจะไม่สามารถยืนได้ พอคิดจะโต้กลับผลกลับถูกไอ้ฟันเหล็กดึงกลับไปอีกครั้ง ในขณะที่ทุกคนคิดว่าผลแพ้ชนะได้ถูกตัดสินแล้ว ในขณะนั้นมีเงาร่างที่คุ้นเคยมาที่สถานที่ น้องสาวตื่นเต้นอยู่ข้างล่างเพื่อเชียร์เขา ลุงมาที่เกือบจะทนไม่ไหว ในขณะนั้นเขาเห็นน้องสาว ในช่วงเวลาที่สับสน เขารู้สึกถึงความรักจากครอบครัวที่มาช้า และเข้าใจว่าครอบครัวที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ทางสายเลือด น้องสาวและหลานชายสองคน ยังคงเป็นครอบครัวที่ห่วงใยเขา ลุงมาที่ตระหนักได้ในทันทีได้ระเบิดพลังออกมา พลังที่แข็งแกร่ง แขนที่เหมือนกิเลนเริ่มมีเส้นเลือดปูดขึ้น ในสายตาที่ไม่อยากเชื่อของเทหยาง เขาก็เปลี่ยนจากการเป็นฝ่ายรุกมาเป็นฝ่ายเสียเปรียบ พร้อมกับการออกแรงครั้งสุดท้ายของลุงมา ทุกคนเบิกตากว้างอย่างไม่เชื่อสายตา จนกระทั่งกรรมการประกาศอย่างเป็นทางการว่าลุงมาชนะ ทั้งสนามเริ่มตื่นเต้นและคึกคักขึ้นมา ความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อของเขา สั่นสะเทือนจิตใจของผู้คนมากมาย ก่อนขึ้นรับรางวัลลุงมากอดหลานชายสองคน ก็อดน้องสาว ในที่สุดก็ได้ถือถ้วยรางวัลที่ใฝ่ฝัน ได้รับเกียรติในเวลาเดียวกัน ได้ค้นพบความรู้สึกเป็นบ้านอีกครั้ง ถ้าชอบวิดีโอนี้โปรดกดไลค์ และติดตามฉัน ตอนหน้าจะสนุกยิ่งขึ้น